โอไฮโอ โอเค ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมก็ในวันนี้เราจะมาทำอีเวนต์ สิบ รอบ สิบ ชั่วโมง ซึ่งจะมาอธิบายแล้วก็สรุปท้ายคลิป พร้อมกับจะมีทริคเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับคนที่อยากเล่นกิจกรรมนี้ แล้วก็ผลไม้ที่แนะนำผมแนะนำเป็นเอ่อมะเขือเทศมันทำง่ายสุด แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันเลยว่าคลิปนี้จะได้อะไรบ้างครับ ก็สำหรับในตอนนี้ก็คือเป็นอีเวนต์รอบแรกที่มาถึงนะ ประมาณกี่โมงวะ เจ็ดโมงแปดโมงเช้า ก็เดี๋ยวมาดูกันเลยว่ารอบนี้จะได้อะไรบ้างครับสำหรับเอ่อใครที่แบบว่าหาเพื่อนเล่นก็เดี๋ยวจะมี Discord ไว้ที่ description นะ เข้ามาได้เลย
โหได้เยอะมากอะเธอ
อืมโอ้ ได้ Moon Melon โอเค ได้ Moon Melon มาก็ดีอยู่ แล้วก็พอยดี เดี๋ยวไปดูรอบหน้าเลยว่าได้อะไรแม่งทำกูอยากร้องไห้โคตรๆเลยว่ะคุณผู้ชม
เบื่อเลย
มันยาวเปื่อยเลยนะ
ได้แต้มแล้ว ว้าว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 
อืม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 โอ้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 ดีอยู่ดี
อ่ะ
โอ้เราไม่ดีเราไม่ดี
อุ้ยได้ซองสุ่มมาด้วย สุ่มเลย
กูได้แปดอันแปดพันเท่ากับแปด point กูตามยิง
เราไปดูรอบต่อไปเลยว่าจะได้อะไรบ้างนะครับ โอเค นี่คือชั่วโมงที่สี่นะครับ เดี๋ยวรอบนี้ผมเล่นกับเพื่อนๆในดิส เดี๋ยวเราจะทำกิจกรรมแล้วมาดูว่าได้อะไร โอ้ยี่สิบ summer coin อ๋อ อ๋อเอ่อ rare egg green apple summer seed โอ้ย โอเค รอบที่แล้วแม่งโคตรแย่เลย อ่ะ เดี๋ยวจะมาอธิบายเกี่ยวกับ point นะ ก็ในอีเวนต์นี้ หนึ่งพัน point เราจะได้ Summer Coin ไอเหรียญแรกเนี่ย หนึ่งเหรียญ ซึ่ง หนึ่งพัน point เท่ากับหนึ่งเหรียญ หนึ่งหมื่น point เท่ากับสิบเหรียญ ส่วนถ้าใครแบบว่าไม่มีเพื่อนเล่นก็เข้าเซิร์ฟปกติครับผม คนจะช่วยกันทำอีเวนต์นะ มีอยู่เยอะเลย ถ้าเกิดว่าตอนเล่นกับเพื่อนก็แนะนำให้ใส่ทีละผล แล้วค่อยใส่พร้อมกันทีเดียว แบบใส่ผลหนึ่งทุกคนปุ๊บ แล้วค่อยใส่รวมกัน รอบนี้ได้อะไรบ้างมาดู Honey Summer Seed Pack เออโอ้ Mooncat โอ้เฮียโอเค บี เค เออเออ ก็ถือว่าคุ้มแล้วนะ เพราะว่า Mooncat มันหาไม่ได้แล้ว ก็เดี๋ยวไปดูเลยต่อไปจะได้อะไรบ้าง ไป let's go อันนี้มันถือว่ามันตัวยักษ์ไหมอ่ะ ไม่รู้ดิ เออ เดี๋ยวไปดูรอบต่อไปเลย อ๋อ แล้วก็ทริคสำหรับการทำอีเวนต์นะครับ ผมแนะนำให้ทุกคนหยิบผลไม้หนึ่งลูกขึ้นมา ที่เป็นของอีเวนต์นะ ที่มันใส่ได้ ให้นำไปใส่ก่อนลูกหนึ่ง แล้วใส่ให้ครบทุกคนนะ ใส่ก่อนลูกหนึ่งให้ครบทุกคน แล้วค่อยทยอยใส่แบบตู้มเดียวอ่ะ เออ ที่ยัดไปทั้งหมดอ่ะ ทุกคนจะได้ได้ point พร้อมกันนะ จะได้เล่นด้วยกันนะครับผม เดี๋ยวมาดูกันเลยว่ารอบนี้ได้อะไร สี่ สาม สอง หนึ่ง โอเค รอบนี้มาได้ สามสิบเอ็ด Summer Coin Honey Basic Checker Cleaning Free Pack เกลือชิบหายเลยเหี้ยโอเค รอบที่เท่าไหร่เนี่ยไม่ได้นับ เอ่อ สี่สิบห้า Summer Coin สี่หมื่นห้าพัน point แล้วก็อะไรดีๆไหม Summer Chocolate Carrot โอ้แม่งโคตรเกลือเลย โอเค มาเอาใหม่ โอเค ยี่สิบสี่ Summer Coin Checker แล้วก็ Summer Seed Pack Nice Stuff โอ้ รู้สึกว่าในรอบนี้จะมีพวกไข่มาขายนะ แล้วก็เหลือเวลา ยี่สิบห้า วิโดยประมาณนะครับผม กิจกรรมก็จะเริ่มแล้ว เดี๋ยวมาดูกันว่ารอบนี้จะได้อะไร เสียงแหบวะเนี่ย นั่งเล่นนานเกิน โอเค หวังว่าจะไม่เกลือไปดูกันเลย โอเคมาเหลือสี่วิสามสองหนึ่งโอเคสิบห้า summer coin Cleaning Spray Summer Seed Summer Pad ช็อกโกแลตอู้อู้ได้ได้เป็ด เป็ดไม่ห่าน
Hey, that's pretty good.
อ่า แล้วก็ B egg โอเค อู้ผมถือว่ารอบนี้ไม่เกลือนะ เราได้เป็ดมาด้วยมันคือเป็ดหรือห่านวะ มีใครรู้บ้างคอมเมนต์หน่อยดิเป็ดหรือห่าน มันไอเนี่ยตัวแดงมันหาไม่ได้แล้วนี่ แต่ว่ามาอยู่ในอีเวนต์นี้ก็ถือว่าดี skill ก็ไม่รู้ช่างมันเถอะเอาเป็นว่ามัน rare มันดีมันดีเออ ดีดีเยี่ยมเยี่ยม สองหมื่น หนึ่งพันเจ็ดร้อย ค่าโปรโมชั่นเนี่ย อืม สามสองหนึ่ง เจ็ด โอ้ เฮ้ย ไม่ได้เออ ฮะ What the โอเคครับก็ มาดูกันว่าสิบรอบเราได้อะไรบ้างก็อย่างแรก ที่เราได้ก็คือไอ้เจ้าในส่วนของ Seed Pack เนาะก็จะเป็นเขียนว่าเดี๋ยวดูก่อนแต่ที่แน่ๆคือแต้มอะเราได้มาร้อยกว่าแต้ม ได้ Summer ไอ้ Summer Coin อะมาร้อยกว่าเหรียญ อ่าแล้วก็จะมี ไอ้นี่ Summer Seed Pack ประมาณสามสิบกว่าอันแล้วก็ Night Seed Pack หนึ่งอัน อ่าแล้วก็มี Blood Banana Seed หนึ่ง Ember Lily Seed อีกแล้วก็จะมีพวก ไอ้ที่มันหลงมาก็อะไรอะ Moon Melon Celestial Berry อย่างเงี้ย เออ แล้วก็ในสวนนะฮะก็จะมีพวกกล่องอะไรเต็มไปหมดเลยนี่ โอเคครับก็ สำหรับคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมถ้าเกิดกดกระดิ่งจะดีมากๆเลยครับผม ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับ สวัสดีครับ